แมนมาอ่ะทุกคน ทรงอย่างแบดไหมคะ ขอบคุณทุกกำลังใจอ่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณครับที่รักครอบครัวผม ขอบคุณ FC TikTok ครับที่ เชื่อมั่นในครอบครัวเราแล้วก็ คอยให้กำลังใจภรรยาผมแล้วก็ลูกนะครับแล้วก็ยังน่ารักแบบนี้เสมอ ก็ ทำให้มีกำลังใจมากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่รักใบเตยด้วยแล้วก็ ยังเป็นแฟนคลับอยู่เสมอก็ อยากจะทำสิ่งดีๆให้กับ คนที่รักเรานะครับตลอดไปนะครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากครับ ก็เดี๋ยวถ้าได้กินอะไรดีๆก็คงจะดีขึ้นแล้วตอนนี้ยังปรับเวลานอนไม่ได้ ยังเหมือนฝันอยู่ <laughs> เดี๋ยว ต้องถามภรรยาภรรยาเก่ง
ดูแล้วอบอุ่นที่สุดขอบคุณค่ะพี่แมนกินเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับ ได้ครับ
พี่แมนหน่อยสอน TikTok พี่แมนหน่อยว่าของขวัญนี่เขาให้ของขวัญมาเยอะมากป๊า
ขอบคุณครับ
เขาให้ของขวัญมาเยอะมาก
ขอบคุณมากที่รักใบเตย
ป๊าแฟนคลับป๊าเยอะมากทุกคนอยากเจอป๊ามาก
ขอบคุณก็อยากเล่นมากแต่ว่าหารหัสไม่เจอ
14,000 คน ดู
คนดูเยอะมากเลยเนาะ
14,000 คนดูปักตะกร้าอะไรดีไหมเนี่ย
ขอบคุณครับ
<laughs>
เดี๋ยวรอ
ขอบคุณค่ะคุณเจมมี่ขอบคุณค่ะนี่เขาให้ของขวัญหมดเลยเนี่ยเห็นไหมคูณ5 คูณ6เป็นสติกเกอร์ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ยังเป็น iPhone 11 อยู่เลยเดี๋ยวรอภรรยาซื้อให้ใหม่ก่อน
<laughs> ซื้อ iPhone 7 ค่ะ
7ที่ไหนครับ10
7
17 7นี่มันเล็กนะคะ
iPhone 7 16,000 แล้วแม่ปรบมือ
ขอบคุณ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ได้ดูได้เห็นทุกช่องทางเนาะ ได้ดูได้เห็นทุกช่องทางปามา 17,000 แล้วค่ะ 17,000 คนดูแล้วจะ 20,000 คนดูแล้วโอ้ยขอบคุณของขวัญค่ะนี่ของขวัญมาเลยขอบคุณค่ะ
โอ้เยอะมาก ขอบคุณครับ
ทุกคนแล้วคือแบตจะหมดอะตอนนี้
ก็ไปเอาที่ชาร์จมาสิ
สบายใจละพ่อมา
ขอบคุณครับเดี๋ยว
อุ้ยเป็ดอุ้ยป้าฟลามิงโก้เป็ด
โอ้ ฝากใบเตยด้วยขอบคุณนะครับ อ่าน
เขาอยากดูป้าไม่ได้อยากดูหนู
ดูหนูแหละของป้าขอบ
ใจส้มอ่ะทุกคนเอาใจส้มให้พี่แมนหน่อยพี่แมนเอาหัวมาอยู่ใจส้มนี่ใจส้มใจส้มนี่ต้องแบบมี $100หรือเปล่า$100นะเนี่ย
อืม
บางรันขอบคุณค่ะอุ้ยบางรันให้หมวก
ขอบคุณครับ อันนี้คือโอ้โห
บางรันขอบคุณค่ะ
โอ้โห ปี7 เดือนโลกเปลี่ยนไปเยอะมาก
<laughs> พาป้าแมนเข้าสู่โลกของตอตอนะคะตอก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  นี่แหละ TikTok FC แบบแน่นหนา
เราก็พูด
แล้วก็
ทุกพูดกับเขาได้ทุกวันเปิดเพลงให้ฟัง
ทุกวันเปิดเพลงให้ฟังจะเป็นดีเจจะเป็นอะไร
อยากนะเพราะเราเป็นดีเจเราแบบยังไม่เคยเปิดเพลงแล้วแบบให้คนได้คุยด้วยแบบเนี้ยเพราะว่าแต่ก่อนทำดีเจนี่ต้องโทรศัพท์เข้ามา
ขอบคุณหัวใจค่ะจากคุณ JP ค่ะ
ก็เดี๋ยวพยายามจะหาทางเข้า TikTok ให้ได้อยู่ จะช่วยแม่ยายขายไตปลาครับ
<laughs> คุณทิลาคุณไซน้อย คุณพัชริน อันนี้ใจส้มใจส้ม 240 ดวงแล้ว
มองไม่ ตาปลามองไม่เห็นเลย
นี่ป้ามาอีกแล้วค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ดวงดาวประตูดวงดาวขอบคุณค่ะ คุณรุตรัตตินันคุณแอฟอัทรปคุณพิมพ์จากการคุณครีมขมิ้นปรี คุณรัตตี คุณวาย
โอ้ย
คุณเนยเบอรี่ คุณน้องเมย์คุณน้องเพรียว คุณน้องแพรครูกบเองลูกจันนี่ มันจะเห็นชื่อหมดเลย คุณสตาร์แมนท่า
โห ที่รักพูดเก่งกับปาอีกแล้วเนี่ย
สายฟ้า
ดีเจ
คือก่อนหน้านี้เก่งกว่านี้ป๊าป๊านี่หยุดไลฟ์ไปนานแล้ว ก่อนหน้านี้ไลฟ์ทุกคืนไลฟ์ร้องเพลง
เหรอ
คนก็จะมาให้ของขวัญ
แปลว่า
ของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดมาแล้วมาแล้วป้าแมน universe <laughs> คนแก่ทำไมต้องหลีตา
มองไม่เห็นเพราะว่า สายตายาวครับไม่เป็นไรนั่งที่รักนั่ง
อ่ะ พอป้ามาคนเยอะมากคนรอดูป้าคนอยากเห็นป้าให้กำลังใจป้า
ขอบคุณครับ
จะ2 ล้านดวงแล้วป้าหนูไม่เคยได้ใจหัวใจเยอะขนาดนี้อันนี้คือหัวใจเยอะที่สุดตอนออกมาใหม่ๆได้หัวใจมากสุด1,999,000อันนี้เยอะมาก
นี่ถือเยอะนะ
ขอบคุณค่ะ ไหนป้าอยากเห็น universe หรือยัง
อยากเป็นไง
ทุกคนค่ะใครอยากให้ universe
แปลว่า
ให้พี่แมนดูหน่อยของขวัญที่มูลค่าสูงสุดป้าล่าขอบคุณค่ะ
ครับ
ป้าล่ามาเปย์ใช่ป้าล่า
ขอบคุณพี่ลาล่านะครับ
ขอบคุณค่ะ ป้าล่าให้ติ๊กป้าล่าเล่น TikTok ทุกวัน2 ล้านหัวใจแล้วเย้